สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแม็กครับแล้วเราอยู่กับนี่เลยครับ โมเดลยอดฮิตล่าสุดครับ ที่เปิดภายในงาน Motor Expo ครับสำหรับเจ้า 368G จากทาง ZONTES นะครับผม อย่างแรกเลยที่เราเห็นนี่คือรถในสไตล์ Tourer Adventure จากที่เราเห็นนะ เบื้องต้นเป็น Big Scooter ครับ เรียกได้เต็มปากครับ ดูจากรูปทรงทั่วไปก็ต้องบอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกชั้นดี ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากตลาดนะวันนี้ วันนี้ผมจะพามาดูว่าทำไมมันถึงดีจังทำไมมันดีกว่าชาวบ้านเขาไปครับ มาดูกันที่ช่วงหน้ารถกันก่อนเลยครับ จากที่เห็นนะครับเนี่ยหน้ารถใหญ่ได้ชิลขนาดใหญ่เลยนะ แน่นอนว่าในรถเพื่อการเดินทางครับ ชิลค่อนข้างที่จะสูงเลยกระจกของตัวรถเองนะ เพราะว่าเขาปรับระดับได้เนี่ยฟึบง้างดึงออกมา เลื่อนปรับระดับลง แล้วก็เลื่อนปรับระดับขึ้น อันนี้คือชิลปรับระดับได้เลยนะ แล้วก็นี่ล็อกตรงนี้ปึ๊บตัวล็อกก็บีบเข้าไป เสร็จก็ดึงออกมาเลื่อนปรับเลื่อนขึ้นลง ค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับ เพราะว่าตัวยึดนะสี่ตัวเลยมีข้างบน 2 ด้านล่าง 2 น่าจะกันลมพอได้เลย เป็นสีใสนะครับ แล้วตัวรถนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโลโก้รุ่นชื่อรถเป็นสติกเกอร์คาดลงมา เป็น feel แบบ adventure เท่ๆนะ 368G มีสีส้มคาดเล็กๆ ไฟครับเป็น Full LED หมดแล้วนะ นี่เลยหน้าที่จะค่อนข้างเรียวโค้งมนมาทั้งซ้ายและฝั่งขวาเลยมาที่บริเวณตัวตรงกลางรถ ถามว่าตรงกลางมีอะไรครับนี่ คุณได้กล้องตรงนี้เลยนะ มีกล้องหน้าหลังมาให้นะ จากโซนี่เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีกล้องมาตรฐานติดมาให้พร้อมใช้งาน ไล่เรียงจากตัวกล้องผมมองว่าค่อนข้างสวยและนี่เป็นออปชันแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้ให้มาก็เต็มที่เลย ไล่เรียงลงมาตรงนี้จะเป็นไม่ใช่ช่องลมกลางนะแต่เป็นเหมือนช่องที่จะผ่านเข้าไปกับพลาสติก 2 ชั้น ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ติดกันกับ part ก่อนล่างนี่ก็เป็นนี่ เป็นการ์ดติดเครื่องมาตัวรถเลยตรงนี้ ยาวไปยันนี่ข้างตัวรถยึดติดกันไว้ ตรงนี้มีในเรื่องของเขามีชิ้นเชื่อมอยู่นะ แล้วก็เป็นพลาสติกนุ่มๆ คุมเอาไว้ตรงนี้ เป็นน่าจะเป็นหนึ่งในดีไซน์ด้วยไว้ใช้รัดอะไรด้วยแล้วแต่ตามความประสงค์เวลาจับรถอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะ มันก็ได้มีการสัมผัสการ touching ได้ที่ดีครับ ไล่ลงมาครับช่วงล่างนี่นี่เขาล็อกไว้นะ โช้คเป็นโช้คหัวกลับ upside down มีมาให้แล้วครับ ปั๊มเบรกของเจจวนมีมาให้มีดิสเบรก ABS นี่จานดิสใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วล้อแน่นอนครับ เป็นล้อซี่ลวด แน่นอนว่าสำคัญสำหรับรถใน adventure การเดินทางเนี้ยส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ล้อแม็กเป็นล้อซี่ลวดที่จะให้ความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการใช้งานนะ และความทนทานครับผม ตัวล้อหน้าครับ เป็น tubeless ขนาด 17 นิ้วนะ ตรงนี้นี่ดูซิให้ยางอะไรมา ยางเป็นของ CST นะครับ เป็นเขียนผมเห็นเขียนว่า Made in China นะ เป็นรหัส SC11 นี่นะ ขนาด 110/70 ล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่ตรงนี้เลย ซี่เป็นสีเงินอย่างนี้ ตัวล้อวงล้อเป็นสีดำนะ ดำเงาเงาสวยงามเลยทีเดียวครับ ก็น่าจะเหมาะกับรถในทรงนี้ บางคนมีมาให้มีช่วงระยะยุบพอสมควรนะ กับตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองขับขี่ แต่ให้ระยะมา ก็ทำให้เรารู้ได้ว่าอ่ะเนี่ย บางคนจะมีส่วนที่เป็นบางโคนพลาสติกแข็งเลยตรงนี้กับที่เป็นพลาสติกอ่อนให้ตัวอยู่ตรงนี้ นั่นแน่นอนอาจจะรองรับในช่วงของการ absorb ถัดขึ้นลงมาครับ ก่อนจะไปกันต่อก็คือตรงนี้มีไฟมาให้นะ ซ้ายและขวาเลยตรงนี้ เป็นไง เป็น fog ติดมาให้เลย ดั้งเดิมตรงนี้ ของ ZONTES หมดนะ มีปั๊มโลโก้ทั้งหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวล้อเองก็ตามครับผม มาดูกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นมานั่งเลยดีกว่า อันนี้ตัวล็อกเขารถเขาล็อกไว้นะ เพราะว่ามันเป็นรถตัวตั้งโชว์ เพราะฉะนั้นอาจจะได้ไม่ได้ feel ความรู้สึกว่าความสูง มันอาจจะมีความสูงจากเดิมเล็กหนึ่งประมาณนึงตัวรถล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวผมดูก่อน ความสูงเป็นความสูงปกติแหละครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมถ้าขึ้นไปนั่ง อ่ะยืนเวลาติดไฟแดงใช่ไหมนิดนึง มีอันนี้อีกข้างหนึ่งขยับขานะ ถ้างั้นก็สูง 173กำลังพอได้นี่ ช่วงยุบก็นี่ประมาณนี้ พอมาขึ้นมาควบคุมตัวรถก็รู้สึกได้ว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ และทัศนวิสัยถ้ามองเบื้องต้นก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย มุมมองกว้างขวางแล้วนี่ อย่างที่เราบอกเพราะไอ้ตรงนี้เขาปรับได้ใช่ไหมเนี่ยปรับระดับต่ำลงขึ้นสูงต่ำได้พออย่างเงี้ยมันก็จะลดลงมาที่ระดับเหนือปากเหนือคางขึ้นมานิดนึง ถ้าปรับขึ้นก็น่าจะเลยในช่วงของกระจกก็น่าพอดีใช้ตัดลมได้แฮนด์มือ handlebar ครับตรงนี้นะนี่ กว้างขวางเลยบริเวณกว้างก็เท่ากับช่วงกระจกพอดีหุยกระจกค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเป็นเหล็กค่อนข้างชิ้นใหญ่เลยนะครับ มีการแฮนด์มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับเบรกหน้าหลังตรงนี้ แล้วก็ติดกันในเรื่องของออปชันตัวประกับแฮนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นหน้าจอสีดู status ต่างๆ ค่าได้ ตั้งค่าดูโหมดได้ เห็นไหมตรงนี้ปรับได้ปรับโหมด เป็นไง เสียงไฟ emergency เนี่ย อย่างนี้ได้ ไฟสูงไฟต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีตัวโหมดกับตัวเซตต่างๆ ที่หน้าจอ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ดีกว่า ว่าตรงหน้าจอมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกจากที่เห็นผมเห็นใช่ไหมนี่ที่บริเวณหน้าจอที่เราบอกใช่ไหมมันมีตั้งค่าเซตต่างๆได้นะ เนี่ยถ้าเราดูขับน่าจะในเรื่องของระบบของกล้องจริงๆ น่าจะเซตเข้าตรงนี้ได้เลย แต่นี้เป็นเบื้องต้นนะ เราไม่ได้ไปลองขับขี่เลยอาจจะไม่รู้ว่าตอนใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้าง Traction Control มีมาให้ค่า Setting ตรงนี้ตัวรถ แล้วก็นอกจากหน้าจอที่มองเห็นค่อนข้างชัดแล้วครับ นี่บริเวณใต้หน้าจอตรงนี้ ชิ้นใหญ่เลยนะ อันนี้ผมเปิดมาแล้วที่จริงเป็นชิ้นยางปิดตรงนี้ พอคุณเปิดมาปุ๊บ จะมีอยู่ 2 รูครับ เป็นช่อง USB A แล้วก็ USB C มีมาให้เลือกเลยนะสำหรับคุณจะเอาไปติดเพิ่มมาติดเป็นมือถือเพิ่มพอร์ต หรือว่าในเรื่องของชาร์จไฟมีมาให้ 2 ระบบเลือกเลย ไม่ต้องมาเลือกว่า USB C หรืออะไรนี่มี USB A USB C มาให้ตรงนี้ ชิ้นงานค่อนข้างใช้ได้ครับตรงนี้ โช้คนี่ปรับระดับได้นะ เอามองนี่เห็นนะ composite นี่ โอ้เฟี้ยวฟ้าวแต่นี่ที่เขาล็อกไว้น่าจะเป็นในเรื่องของตัวกุญแจมันไม่มีอะไรเพราะนี่เป็นรถโชว์ ไล่เรียงลงมาจาก handlebar ขนาดกว้างครับตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็เรื่องของงาน touching ค่อนข้างเป็นแบบหนาม เป็นยางหนามอ่อนๆที่ประกับจับแฮนด์ตรงนี้ปลอกแฮนด์ ก็ค่อนข้างที่จะให้มาในทรงเหมาะกับรถ adventure คือการลงการลื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ touching ค่อนข้างที่จะดีครับ บริเวณข้างการแฮนด์ตรงนี้ก็เป็นชิ้นเหล็กไปถึงไม่ได้งอกแงกเลยนะ ใช้ได้ ไล่เรียงลงมาครับ ก็จะเห็นในลำดับตรงนี้ อันนี้ในเรื่องของช่องรถซื้อแกงนะพลิกลงมาอย่างนี้ ปิด แล้วก็เปิดลงมา คันนี้รถอาจจะใหม่นะ ผมรู้สึกมันแน่นหนาไปหน่อย แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ เพราะมันแน่นหนา มันก็ไม่เปิดพลิกไม่อะไรบ่อย แล้วก็ไล่เรียงลงมานี่ก็เป็นช่องเติมน้ำมันปึ๊บตรงนี้นี่เลย พลิกมีปุ่มนะ เนี่ยแค่นี้ ฝาถังน้ำมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ floorboard การวางเท้า ถัดลงมา2 step ด้วยกัน นี่ข้างบนหน้ามันจะยืดจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะหนีบอย่างนี้ กับช่วงล่าง ค่อนข้างมี step ต่อกันนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นลาดขึ้นไป สังเกตว่าเขาแบ่ง part ชัดเจน คือวางขาช่วงด้านล่างอะตรงเนี้ย แล้วกลับข้างบนตรงเนี้ยค่อนข้างมีแบ่งพื้นของฟลอร์บอร์ดไว้อย่างชัดเจน และแน่นอนมีการลื่นก็คือเป็น เหล็กตรงนี้มาแล้วก็เป็นชิ้นยาง ให้เหล็กเข้ามาบางทีเข้าใจในเรื่องของแบบ ทาง Adventure อาจจะลดเลอะทงเลอะเทอะตรงนี้ก็ให้มาค่อนข้างได้การสัมผัสที่ดีครับข้างๆขาก็ติดกับนี่เลย กาดของตัวรถ แล้วก็ได้เรียงลงมาครับผมในเรื่องของ พักเท้า 2 step แน่นอนเพราะว่าทำไมถึงมีพักเท้าของ 2 step มาให้ 1 คือคนซ้อนอยู่แล้วล่ะ คนซ้อนอาจจะใช้พักเท้าตรงนี้ เพราะว่าเบาะคนซ้อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวางขาเป็นแนวตั้งนั่งตัวตรงทั้งคู่นะ คนซ้อนตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ หลายคนงงอ้าวแล้วทำไมก็วางขาตรงนี้มีทำไม อย่าลืมครับว่านี่เป็นรถในสไตล์ Big Scooter Adventure อย่างนี้ บางครั้งอาจจะมีในกรณีรถเป็น handlebar ใช่ไหมการยืนขับขี่ เพื่อผ่านในเรื่องของอุปสรรคเนี่ย ตรงนี้มีมา support เลยนะอาจจะทำให้ดู position มันก็จะเป็นประมาณนี้ นึกออกไหม ถ้ามันไม่มีเราก็ยืนอย่างนี้ มันก็จะโถมไปที่บริเวณของล้อหน้ามากเกินไป แต่ถ้าพอการที่มีพักเท้าเฉพาะของคนขี่มาให้อย่างเงี้ย นี่เลยคุณก็ยืนอย่างนี้เลย ในการขับขี่เห็นไหม position ก็จะเป็นอย่างนี้เลย รับกับ handlebar ขาตรงสองข้างก็จะหนีบเข้ากับตัวรถ พอให้มี space ที่จะ ยึด เกี่ยวกับว่าบริเวณช่วงกลางรถไว้ไม่หลุดอย่างเงี้ยใช้ได้ เฮ้ยผมว่าเขามี detail อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น ช่วยในเรื่องของการขับขี่ด้วย แล้วก็เป็นน่าจะเพิ่ม experience ของผู้ขับขี่ได้อีกอย่างดีครับผม คนนั่งคนซ้อนตัวเบาะเอง คนนั่งคนซ้อนแบ่ง layer ชัดเจนนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีการเก็บ detail นะ ตรงนี้เขามี เขียนคำว่า ADV เข้าไว้ Adventure ไง นี่ตรงๆเลย ADV เป็นอีกชิ้นพลาสติกแข็งๆ แบ่งที่นั่ง แล้วก็คือไม่เมื่อยไม่เอนเพราะว่าตรงนี้มีเห็นนะเบาะเอนหลังซับกับตูดมาให้ คนซ้อนเช่นเดียวกันวางพักเท้าคนซ้อนตรงนี้ น่าจะพอดีขึ้นมานั่ง อีกหนึ่งจุดครับ ก็คือในเรื่องของใต้เบาะ ใต้เบาะเปิดอย่างนี้เลยนะ กดมีซีทปุ่มเปิดได้ ปัง นี่อย่างนี้เลย เสียงเขาไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอก แต่ผมเสียงดังเองนี่เปิดมา เฮ้ย ไง จะอวยอะไรขนาดมีโช้คมาให้ครับ โอ้โห ใส่ใจกันทุกรายละเอียด ข้อดีของการมีโช้คมาให้คืออะไร ช่วยลดทอนแรงแล้วก็ไม่งับหัวแค่นั้นเอง การมีมาให้ก็ถือว่าใส่ใจนะ แล้วบริเวณใต้เบาะแน่นอน sizing ใหญ่ขนาดนี้ รองรับในเรื่องของหมวกกันน็อกน่าจะ2ใบน่าจะได้เลยนะ ใบหนึ่งใบเต็ม แต่ก็เดี๋ยวลองไม่รู้เต็มใบบางแบรนด์อาจจะได้บางแบรนด์ทรงหัวทุยๆยาวๆอาจจะไม่ได้ อันนี้ก็ไปลองเองนะ แต่ผมว่าน่าใส่ได้2ใบ นี่เป็นไง โอ้โห มีมาให้นะ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ใครถามอัตราการใช้น้ำมันที่เคลมปกติ แต่นี่มันเป็นเพื่อผ่านมาตรฐานไม่มีอะไร ข้อดีคือนอกจากใต้เบาะใหญ่แล้วเนี่ยเขายังแบ่ง partition ในการเก็บของมาให้ แล้วก็ ตัวเบาะยังมีการบุมาให้อีกนะ ไม่ใช่ชนกับพลาสติกเดิมเลย เนี่ย ถอดได้ดูเห็นไหม อันนี้เป็นพลาสติกเขาบุมาให้ อีกหนึ่งชั้น เนี่ยทั้งหน้าและหลังเลย นี่ ถือว่าใส่ใจนะ ผมมองว่าเพราะว่าหมวกกันน็อกไม่ต้องหมวกกันน็อกอะอย่างอื่นอะของทุกอย่างบางครั้งอาจจะวางอยากช่วยกันกระแทก ยิ่งถ้าเป็นหมวกกันน็อกอะการผิวสัมผัสพลาสติกกับพลาสติกโดยตรงอาจจะเกิดรอยได้ง่าย การที่เขามีแบบว่าหุ้มหนังไอ้หุ้มเป็นแบบ ผ้าอย่างนี้มาให้ก็ถือว่าใช้ได้อันนี้ก็ติดเป็นตีนตุ๊กแกนะ ไม่ได้มีอะไร และบริเวณตรงนี้ก็คือนี่มีพวกจุดน็อตจุดยึดต่างๆ ตัวรถต่างๆ ที่มีมาให้สำหรับที่จับทั้งสองข้าง เพื่อจะติดกงติดกล่องในอนาคตก็ตาม แต่มี detail อย่างหนึ่งเลยครับ มาดูตรงที่จับ มันไม่ใช่ชิ้นเหล็กชิ้นเดียวกับนี่นะ ด้านในมันจะเป็นเหมือนแบบว่ายางนุ่มๆด้านใต้นะเนี่ยด้านใต้มันจะอยู่ด้านใต้กล้องอาจจะเห็นยากนิดนึง แต่บริเวณใต้เนี้ยนั่นหมายความว่าเวลาคนจับอ่ะ บางทีจับนานๆตอนความเร็วอ่ะมือมันอาจจะบาดหรืออะไรมันจับนานๆเจ็บมือได้ อันเนี้ยก็อาจจะช่วยลดแรงสัมผัสที่แรงได้ รวมไปถึงให้การจับยึดเกาะที่เรารู้สึกว่ามันแน่นหนากว่าจับผิวเหล็กธรรมดาปกติ ที่สำหรับเบาะท้ายนะ มากันที่ด้านหลังก็เป็นเรื่องของ ไฟท้ายครับโคตรเท่เลยทรงซิ่งทรงสปอร์ตเลยแหละ นี่มี detail เป็นขีดขีดขีดอย่างนี้เป็น LED หมดแล้ว รวมไปถึงมีกล้องหลังมาให้เช่นเดียวกันทั้งหน้าและหลังนี่กล้องหลังก็จะอยู่ใน จุดที่กึ่งกลางตัวรถบริเวณด้านหลังพอดีเลย ชัดเจนมีกล้องหลังตรงนี้มาให้นะ ทุกอย่างดูได้จากตัวรถ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่าเปิดกล้องหน้ากล้องหลังแล้วเป็นยังไงครับผม แน่นอนไล่เรียงมาหลังจากนั้นก็จะมีไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยมาตรฐานปกติเลยส่องสว่าง ตัวบังโคลนยื่นลงมาตรงนี้ รับกับตัวเครื่องที่อยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังคุณได้โช้ค sub tank อย่างนี้เลยนะ ปรับระดับได้โช้คคู่เลยตรงนี้มีมาให้ แล้วตัวล้อหลังขนาด 15 นิ้วนะครับ เช่นเดียวกันเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันครับผมกับล้อหน้าเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว detail นิดนึงมาดูกันที่เรื่องของท่อไอเสียครับ ก็จะเป็นทรง ที่เขาทำตีครอบมานะ เราจะเห็นท่อด้านในเป็นทรงกลมธรรมดาใช่ไหมแต่เขามีการเก็บงานค่อนข้างที่จะเนียนนะ หนึ่งคือเป็นชิ้นเหมือนพลาสติกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลายเป็นทรงเหลี่ยม ให้มันมีมิติรู้สึกซิ่งแล้วก็ยกขึ้นเล็กน้อยตรงนี้ แหงนขึ้นบริเวณเดียวกับแทบจะตำแหน่งของไฟเลี้ยวด้านหลังเลยเห็นนะปลายพุ่งขึ้นอย่างนี้เลย มาปุ๊บยิงขึ้นข้างนี้ เท่ดีครับ การเก็บงานค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะจริงๆสำหรับ 368G อ่ะไปดูในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์แล้วก็ในเรื่องของระบบการขับขี่บ้างครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับรถคันนี้สำหรับเจ้า ZONTES 368G นะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำสูบเดียวขนาด 368 ซีซีครับ มากับลูกสูบ forged เสื้อสูบอลูมิเนียม หัวฉีดไฟฟ้าจาก Bosch นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 38.23 ที่ 7,500 รอบครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันที่ 6,000 รอบครับผม ตัวกุญแจเนี่ยตรงนี้คุณจะได้เป็น keyless มาเลยนะ และอย่างที่บอกครับตัวเรือนไมล์ครับได้หน้าจอ TFT ขนาด 8 นิ้วมา ตรงนี้ นอกเหนือจากการดูของฟังก์ชันที่ง่ายครับ ยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับแอป Intelligent ไฟส่องสว่างรอบคันเป็น Full LED อีกด้วยครับ ในเรื่องของถังน้ำมันครับ รถคันนี้นะครับความจุอยู่ที่ 17.5 ลิตรครับ อัตราการบริโภคอยู่ที่ 28.57 ต่อกิโลเมตรต่อลิตรครับ เติมน้ำมัน 1 ถังไปได้ไกลกว่า 490 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือจากทางค่ายเขาเคลมบอกมานะครับผม และสเปคในเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างด้านหน้าครับ แบบ upside down ขนาด 51มิลลิเมตรครับ ปรับ rebound compression ได้ โช้คหลังอย่างที่พาไปดูครับ แบบโช้คหลังคู่มี sub tank ปรับ preload ได้เช่นเดียวกันครับผม เบรกหน้าครับเป็นแบบเบรกดิสเดี่ยวคาลิเปอร์4ลูกสูบของค่าย J-Jones ครับดิสเบรกหลังคาลิเปอร์2ลูกสูบมีระบบ ABS 2 Channel นะทั้งหน้าและหลังพร้อม Parking Brake อีกด้วยนะ และในเรื่องของระบบการขับขี่ครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้มีมาให้ 2 โหมดด้วยกันก็คือ Eco Mode กับโหมด Sport ครับ มี Traction Control มาให้ที่สามารถเลือกเปิดหรือปิดก็ได้นะ และนอกจากนี้ได้ความอเนกประสงค์ในเรื่องของเซ็นเซอร์วัดลมยางอีกด้วยครับผม
ความละเอียดคือ 1080p Full HD
ความละเอียด 1080p Full HD นี่ผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหม รถชนแล้ว ไม่ใช่ ชัดเจนไหมฮะน่าจะชัดเจนเท่อยู่นะ ถือว่าชัดเลยนะ ชัดไหมต้องถามตากล้อง พี่ตากล้องพยักหน้างึกแสดงว่าค่อนข้างที่จะชัดเลยครับ แล้วก็เลือกได้ rear camera
ด้านหลัง ด้านหลัง
ฟึบ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่ด้านหลังนะครับ มากันที่กล้องหลัง เอ้ย โหชัดเลยเนี่ย เพราะว่าผมมองเห็นจออยู่ด้วย 1080 Full HD นะครับ กล้องมองหลังทั้งหน้าและหลังเลย มันสามารถ record ได้ไหมครับ
มันเป็น memory ในตัวครับ
มี memory ในตัว
สเปค 128 จิกก็คือจะ record ก็ต่อเมื่อเราติดเครื่องยนต์เมื่อขี่ไปก็จะ record
มัน record แต่ว่ามันแค่ไม่ได้แสดงผลออกมา
ใช่ครับ สามารถดูผ่านแอปได้ เวลาแบบเราอยากจะดู เอ้ยมันเป็นยังไงหนึ่งก็คือดูจากตัวนี้ได้สองคือดูผ่านแอปของเจ้าของรถ ครับ ตัวเนี้ยแม่บ้านอาจจะชอบก็ได้
ไปไหน
เพราะว่ามัน record อัตโนมัติไม่สามารถยกเลิกได้เลื่อนได้
ปิดไม่ได้
ใช่ครับ
ก็คือผมสตาร์ทรถเนี่ย มัน record แล้วทั้งหน้าหลังปกติพร้อมกันเลยไหมฮะ
ใช่ งั้นพ่อบ้านใช่ครับพร้อมกันงั้นพ่อบ้านจะไปจอดที่ไหนจะบอกวันนี้ไปเตะฟุตบอลนะ มันบอกได้เลยครับ
เช็คได้ อ๋อ แล้วมันลบไงฮะ
มันลบไม่ได
ลบไม่ได้ด้วยเหรอ
้
อันนี้เดี๋ยวพี่ back ให้ดูหน่อยฮะ พอปิดปุ๊บ
ครับเดี๋ยวมัน ก็คือตัวนี้มันไม่สามารถปิดได้ครับมันก็จะเป็นความหลัง
ก็ back กลับไปนั้นกลับไปนั่นแล้วก็เลื่อน
แบ็ค เลื่อนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ ปิด playback ต่างๆครับ
เพื่อดู ต่างๆ โอเค
อันนี้คือถ้ามาตรงเนี้ย cursor อยู่เนี้ยก็คือเราจะกลับไปที่หน้าเมนูหลัก ตัวเนี้ย ก็สามารถปิดเปิด ABS ได้ด้วยนะฮะ
เปิดปิด ABS ได้จากตรงนี้เลยนะจออย่างที่
ใช่ครับ
อธิบายไปนี่
นี่ครับ ABS สามารถอย่างที่บอกว่ารถพวกนี้เป็นรถสไตล์ Touring Adventure
ครับ
บางคนขี่ขึ้นเขาเรื่องต่างๆ หรือบางคนอยากจะ power slide มันจำเป็นที่ต้องปิด
ปิด
ABS
ก็คือตรงนี้เลือกได้ตามความสามารถความเหมาะสมในการใช้งานอีกด้วย
ใช่ ใช่ครับ ก็มีปิดเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว หรือจะปิดทั้งหมด
อ๋อปิดหน้าหลังหรือปิดด้านหลังอย่างเดียว ปิดแค่ข้างหลังพอสไลด์เอามันๆก็ได้โอเค
ใช่ถ้าปิดด้านหลังก็เป็น power slide เรื่องต่างๆนะครับ
อันนี้มันมีหน้าจอให้เลือกไหมฮะ
นะตัวหมวดหน้าจอใช่ไหมครับ
ต้องหมดหน้าจออีกนิดนึงอะ จริง ๆ มันควบคุมง่ายมากเลยนะ จากแค่มือพี่เขาข้างเดียวเลย แต่ว่าเราให้เขาเลื่อนเพื่อความคล่องตัวโชว์ให้ดู
มาตรงหน้าจอคือเป็นหน้าจอ interface นะครับ
interface อ๋อสปอร์ต ปึ๊บ
นี่ก็เป็นหน้าจอต่อสปอร์ต
อ๋อ ซิ่งเลย back กลับไปหูเห็นนะค่าลมยางมันดูได้หมดเลย
มาที่ interface ครับ แล้วเราก็เลือกจอมาตอนนี้ก็จะมีอีกหน้าจอหนึ่งแล้วก็
นี่ มี
หน้าจอที่แบบเหมือนเป็น standard หน้าจอหลักๆที่เลือกกันก็จะเป็นนะครับตัวนี้
Adventure อ๋อ โอ้
มาดูตัวหน้าจอ เราจะบอกแรงดันลมยางอุณหภูมิด้วย
ลมยางเนี่ยหน้าหลังอุณหภูมิโอ้ โอเคเลยครับ นี่ก็เป็นหลักการใช้งานพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าหลังด้วย โอเคประมาณนี้ ผมอยู่กับพี่ออฟครับ จะมาให้ผมบอกราคาเอง ผมก็กลัวจะพูดผิดๆถูกๆสำหรับในเรื่องของราคาครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ช่วงเช้าเราช่วงเที่ยงเราเปิดตัวไปแล้วนะครับราคาเต็มๆนะครับยังไม่รวมส่วนลดราคาก็อยู่ที่ 182,800 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับจองในงาน เรามีส่วนลดให้ gift voucher ให้ 4,000 บาทราคาจะเหลืออยู่แค่เพียง 178,800 บาท เท่านั้นยังไม่พอครับ อย่างที่เราดูรีวิวกันเมื่อกี้กล้องหน้ากล้องหลัง วันนี้เราแถมให้ไปเลย
อ๋อ นี่คือก็มีอยู่แล้วแต่ที่แถมให้ไปเลย
แถมไปเลยครับมูลตัวกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยมูลค่า 6,000 บาท แต่ถ้าหลังจากงานจบงานไปแล้วเนี่ย เรายังบอกไม่ได้นะครับว่าเอ้ยราคาเนี้ย จะยังได้อยู่หรือเปล่า
อ๋อ
กล้องอาจจะมีแถมอยู่หรือเปล่าเรายังไม่รู้ หรือจะมาบวกราคากล้องเพิ่มอีก 6,000 อันนี้ต้องรอทาง marketing อีกทีหนึ่งแต่
แต่ก็คือถ้ามาจองในงานเนี่ยการันตีแน่นอน
ครับ ได้แน่ๆครับส่วนลดรวมของแต่งมูลค่า 10,000 บาท จ่ายอยู่แค่เพียง 178,800 เท่านั้น
เป็นไง ราคาเปิดมาเซอร์ไพรส์ไม่ข้าม 200,000 ออปชั่นแน่นขนาดนี้
แค่วันนี้วันสื่อนะครับ แม้แต่สื่อเองหลายๆคนหลายๆท่านเองมาพวกผมเองก็ยังต้องพาไปจองกันแล้วนะครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับ ล็อตแรกกำหนดส่งนี่ประมาณอย่างที่ marketing แจ้งก็คือประมาณเดือนมกรา แต่รถที่จะมีส่ง มีอยู่ประมาณแค่400กว่าคันเองนะครับ ถ้าจองช้า โอกาสก็จะยืดออกไป
ได้ครับ ครับขอบคุณพี่ออฟมากนะครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับกับราคาอย่างที่เมื่อกี้ทางพี่ออฟได้แจ้งไปจากทาง ZONTES เลยนะครับ ถามผมผมรู้สึกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับในเรื่องของราคาและก็ออปชันนะ ส่วนในเรื่องขับขี่โดยส่วนตัวยังไม่ได้มีเวลาว่างไปได้ลองขับขี่ครับถ้าในเรื่องของการขับขี่อาจจะมาแจ้งให้ทราบแต่ด้วยจากสเปคทั่วไปเงี้ยต้องบอกเลยว่ามีความน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันไปครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมแม็กขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า ZONTES ครับ 368G คันนี้ครับผม